Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
โอเคครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะตอนนี้อยู่กันในรายการ TheArmyMan กันช่วง Old School EP เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะฮะ ก็วันนี้เรามารีวิว RX 570 นะครับ เป็นการ์ดสำรองที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้นะครับ ก็ก่อนที่ผมจะขายไม่ใช่สิหลังจากที่ผมขาย 1070 Ti ทิ้งไปนะ เพราะว่าช่วงนี้ราคากำลังขึ้นนะ โอ้เราก็ต้องรีบขายเอากำไรนะครับ แล้วก็ รอช่วงเวลาที่การ์ดจอจะราคาตกอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ก็คือบิตคอยแตกนั่นเองก็ รอกันไปนะ วันนี้ก็ได้ RX 570 มารีวิวนะครับ ในราคา 2,400 ซึ่งสภาพไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับ ก็ยังมี สนอกสนิมนิดนึงนะครับ ก็ ตัวนี้ผม ไม่โฟกัสอีกมีสนิมนิดนึงนะเห็นไหมอยู่ตรงซอกนะแล้วก็ผมไม่ได้คิดจะ ขายต่อนะครับ ก็คือกะจะ เผื่อรอราคาการ์ดจอตกนะครับ ก็จะเก็บตัวนี้ไว้ดูต่างหน้านะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ผมชอบด้วยนะครับ เนี่ยจะมีสนิม ไม่นิดหน่อยนะก็นิดหน่อยนะสำหรับผม เพราะว่า เล่นการ์ดมือสองก็ต้องทำใจยังไงก็ต้องเจอคราบขี้เกลือคราบสนิมนะครับ ถ้าอยากให้มันดูเงาใหม่ก็ซื้อมือหนึ่งครับ แค่นั้นแหละ ก็วันนี้นะครับอยู่กับ Nitro Pulse เอ้ยไม่ใช่ Plus นะครับถ้าเป็น Pulse มันจะเป็นตัวคลื่นหัวใจนะครับ คือมันจะ Nitro เนี่ยมันจะมี2แบบนะครับ คือในตระกูล RX 580 570 หรือว่าจะเป็น RX 56ไม่ใช่สิ RX 470 480 นะครับ ก็จะมี Nitro Pulse กับ Nitro Plus นะครับ Plus เนี่ยมันจะอยู่เหนือกว่า Pulse นะครับ Pulse ก็คือ จะเป็นคลื่นหัวใจนะครับ ซึ่งความแตกต่างก็อยู่ที่ด้านหลัง backplate นะครับ backplate ในตัว Pulse เนี่ยมันจะเป็นรูปคลื่นหัวใจเลย สีแดงแล้วก็ แค่นั้นแหละนะครับ คือไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็ลักษณะ ของ backplate มันจะคล้ายๆกันนะ ต้องบอกว่าคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ตัว Nitro Plus เนี่ยมันจะเป็นลายแบบนี้เลย Nitro มี Sapphire มีลายแบบ ดูเป็น Transformer อ่ะ ดูเป็นโมเดลแบบ โอ้โห กันดั้ม GD GT ว่ากันไปนะครับ หยอกหยอกหยอกนะครับ แล้วก็ ความแตกต่างอีกอย่างก็คือการแดกไฟนะครับ ตัวนี้จะกินเยอะกว่าก็คือ8+6 pin นะครับ แล้วก็ จะมีสวิตช์ Dual BIOS นะครับ นี่ BIOS Switch อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ทำการแฟดเป็น RX 580 เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าชื่อก็จะเป็น RX 570 แหละ แต่ว่าค่าต่างๆ พวก ค่า clock ค่า texture length เนี่ย มันจะแตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกไว้วิธีการแฟลชเป็น 580 แล้วก็วิธีดูว่ามันจะแฟลชได้ไหมจะอะไรยังไงวิธีแฟลชกลับเวลามันเจ๊งนะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปนั้นแล้วกัน คลิปนี้จะเป็นการรีวิว RX 570 นะครับ ผมก็สลับไป BIOS RX 570 แล้วแหละนะครับ ข้อดีของ Dual BIOS มันก็อย่างนี้แหละนะครับ คือ BIOS หนึ่งผมแฟดเป็น 580 BIOS หนึ่งแฟดเป็น 570 นะก็ไม่รู้ก็ไว้สำรองเวลามันพังก็จะได้แก้ได้นะครับ คือ Dual BIOS เนี่ยมันจะพวกที่มี Dual BIOS เนี่ยมันจะแฟดกลับง่ายนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า Single BIOS มันจะแฟดไม่ได้นะก็แฟดได้ แต่เวลามันเสียเนี่ยคุณต้องเอาการ์ดรุ่นอื่นมาเสียบในช่องหนึ่งนะครับ เพื่อให้มัน run ภาพขึ้นมา แล้วช่อง 2 ก็เอาการ์ดที่เราแฟดเจ๊งเนี่ยไปเสียบ แล้วก็เอา BIOS ที่เรา save น่ะ BIOS เดิมที่เรา save ไว้นะครับไปแฟดกลับก็แค่นั้น แต่ถ้าเป็น Dual BIOS นะครับ ก็แค่สลับไป BIOS ที่ 2 นะครับ พอมันขึ้นหน้าเขาเรียกหน้าโลโก้ โลโก้เมนบอร์ดแล้วก็สลับเป็น BIOS ที่มันพังทันทีนะครับ ก็คือ แต่ สลับก่อนที่มันจะเข้า Windows นะ ไม่ใช่เข้า Windows ปุ๊บแล้วค่อยสลับนะครับ ก็สลับก่อนที่มันจะเข้า Windows แค่ให้มันเปิดภาพขึ้นนั่นแหละนะครับ แล้วมันก็จะ run ค่า BIOS เดิมแล้วก็ไปแฟดกลับซะนะครับ ก็แค่นั้น Dual BIOS ไม่มีอะไรยากนะครับ ตอนนี้ข้อดีเลย ที่เห็นจะจะ กับ Nitro Plus กับ Pulse นะ Pulse เนี่ย sink มันจะไม่หนาขนาดนี้นะครับ แล้วมันก็จะไม่เต็ม PCB ขนาดนี้ ถ้าเราสังเกตมันจะเว้าหลบแค่พวก เม็ดคัด เม็ดอะไรพวกเม็ดจ่ายไฟเม็ดโมดูลต่างๆนะครับ ก็มันจะเว้าหลบแค่นั้นนะครับ ก็คือถ้าเป็น Pulse เนี่ยมัน จะมีช่องว่างเยอะนะครับ ตอนนี้มันจะ PC มันจะเต็ม PCB เลย sink มันค่อนข้างจะใหญ่นะ ถ้าดูจากด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับ มันจะดูเต็มเลยอะ่ะ เนี่ยแทบจะไม่มีช่องว่างเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะมีช่องว่างแบบส่วนมาก sink มันจะเหลือแค่ครึ่งเดียว มันจะไม่ทำเต็มแบบอย่างนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นข้อดีของพัสมันจะเย็นกว่านะครับ เออพัดมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตัวนี้มี heat pipe อยู่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็วกเป็นรูปตัว U ตัว S ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็พัดลมขนาด 90 มิล ตัวนี้สามารถขันน็อตนะครับ เห็นน็อตไหมเออ นั่นแหละ ขันน็อตตัวเดียวแล้วก็งัดดึงปุ๊บออกมาได้เลย มันเป็นตัว แผ่น แปะกันอะ่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ แผ่นทองแดงแตะกันนะครับ มันจะไม่ใช่เป็นสายนะ ก็คือเป็นคือรุ่น Nitro เนี่ยจะไม่ว่าจะพัดหรือจะเพาเนี่ยมันจะถอดพัดลมง่ายนะ XFX ก็เป็นเหมือนกันนะครับ XFX มันจะเป็นคลิปหนีบหนีบไว้นะครับ แล้วก็กดปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาเหมือนกันนะครับ อันนี้มันจะมีน็อตขันไว้นะครับ แล้วก็พัดลมเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาใหญ่ ใหญ่มากนะครับ คือข้อดีของ Nitro เนี่ยมันจะเย็น Nitro Plus นะ ไม่ใช่เพา เออแล้วก็ ตรงกลางนะครับจะมีโลโก้ของ Nitro อยู่ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นแผ่น เขาเรียกอะไรไม่เชิงว่าเป็นแผ่น พลาสติกนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์โง่ๆนะอันนี้มันเป็นแผ่นเหล็กบางๆนะครับ แปะลงไปเลยเป็นอลูมิเนียมเนี่ยคิดไว้เลย อันนี้ก็อลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ เนี่ยอลูมิเนียม ยังมีสติกเกอร์เขาเรียกอะไรมีฟิล์มติดมาอยู่จากโรงงานนะ ผมไม่ได้แกะออกนะครับ ก็หน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับพัสกับเพาแต่ว่าเพาส์มันจะใหญ่กว่าพัสเนี่ยพัดลมมันจะอยู่ชิดกว่านี้นะครับ ชิดกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็คือมันก็ไม่ต่างกันมากแล้วก็มันจะยื่นออกมาจาก ช่วงของการ์ดจอมาสักระยะหนึ่งนะครับ คือมันจะยื่นหนาเหมือน MSI อ่ะออกมานิดนึง แต่ว่าการต่อไฟมันจะไม่ได้ยื่นออกมาเหมือน MSI นะครับ คือมันก็ต่อลึกลงไป มันจะไม่ติดกระจกเหมือนเจ้าดุกนะครับ แต่ว่าอันนี้ ผมใส่ MX4 นะ test full load ดูมันอยู่ที่ประมาณแค่ประมาณ 72 นะครับ คือเล่นสุดๆ ยังไงก็ได้แค่ 72 นะ แต่ว่าบางคนก็จะมองเอ้ยมันก็ยังร้อนนี่พี่ 72 มันเย็นกว่ารุ่นอื่นยังไงนะครับ คือที่มัน 72 เนี่ย รอบพัดลมมันอยู่แค่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ คือรอบพัดลมมันหมุนประมาณ 1,400 1,200 แค่นั้น คือถ้าปรับเป็นรอบพัดลมสัก 50%มันก็จะเย็นกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเปิดเป็น auto ซึ่งพัดลมในโตนี่มันจะเสียงเบามากนะครับ ส่วนมาก การ์ด RX เนี่ยผมจะเลือกในตัว Pulse กับDevil นะก็คือ Red Devil ตัวที่มันเป็น3สล็อตที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ คือผมจะเลือกแค่ 2 ยี่ห้อนี้เท่านั้นที่ผมจะใช้ถ้าเป็น RX พวก 570 580 ถ้า 570 ก็จะเป็น Devil 3 พัดลมนะครับที่ผมเลือก ก็พวกนี้มันจะเย็นแล้วก็เสียงมันจะเงียบนะครับเสียงพัดลม ไม่ใช่ว่าพัดลมยี่ห้ออื่นมันใกล้พังนะมันเลยดัง แต่ที่มันดังเพราะมันปั่นรอบจัดเพื่อให้คุมอุณหภูมิอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่จำเป็นครับ ซิงเขาดีครับกับ Power Color ทั้งคู่ถ้าจะเลือกใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสเปค แล้วก็เกมที่ test กันเลยนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผมจะ test อะไร แต่ก็ โอเค เดี๋ยวไปดูสเปค แล้วก็ผล test กันเลย ไป
โอเคครับ เรามาดูกันที่สเปคภายในกันเลย RX 570 มีสเปคอะไรมั่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ Name เป็น Radeon RX 570 Series นะครับ แล้วก็ GPU name จริงๆ มันคือ Alice นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีการผลิต 14 นาโนเมตร ผลิตมาในเมื่อปี 2017 นะครับ ก็คือออกมาในปีซีรีส์ 1000 ของ GTX นะครับ ก็ออกมาได้ 4 ปีและการ์ดใบนี้ แล้วก็ Sub Vendor นะครับเป็นของ Sapphire นะครับ แล้วก็ BIOS ยังเป็น BIOS ตัวเดิมอยู่นะครับ ก็คือ RX 570 นี่แหละ เดี๋ยวส่วน RX 580 เดี๋ยวเราจะไปเทียบกันทีหลังนะครับ ก็ Shader หรือว่า CUDA Core หรือว่า Shader Core หรือว่า Stream Processor แล้วแต่คนเรียกนะครับ แต่ถ้าเป็น AMD ก็จะเป็น Stream Processor ก็อยู่ที่ 2,048 unit นะครับ แล้วก็ Support DirectX 12 วิ่ง Bus อยู่ที่ 16.16 นะครับ วิ่งอยู่ที่ x16 3.0 นะครับ ก็วิ่งค่อนข้างจะแรงอยู่นะ แล้วก็ Pixel Fire Rate นะครับ 39.8 นะครับ แล้วก็ Texture Rate อยู่ที่ 159.2 นะครับ Memory เป็น Memory แบบ GDDR5 ของทาง Elpida นะครับ แล้วก็ Bus Width อยู่ที่ 256 บิต Memory Size อยู่ที่ 4 GB นะครับ แล้วก็ Driver ล่าสุดนะครับ Driver ที่ผมลงเป็น Driver เวอร์ชัน20.12.1 นะครับ ก็คือเป็น Driver Adrenaline นะครับ Driver เมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ <coughs> เป็น Driver ล่าสุดนะครับ GPU clock 1244 MHz นะครับ แล้วก็ Memory clock อยู่ที่ 1750 นะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 38 องศาเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะอ่านเนี่ยมันอยู่ประมาณที่ 25 องศานะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนไฟ RGB ได้ แต่ผมไม่ได้โหลดซอฟต์แวร์มานะ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่างประเทศก็ได้นะครับ ตอนนี้มีซอฟต์แวร์ในการปรับเปลี่ยน RGB เป็นโหมดวิบวับวิบวับโหมด rainbow โหมดกระพริบนะ มีหมดนะ แต่ผมไม่ได้โหลดมา ก็เดี๋ยวเรามา test เกมกันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะดูกันว่าผมจะ test อะไรกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ test อะไรได้บ้างนะครับ กับเกมปัจจุบันนะครับ ก็อาจจะ test เกมปัจจุบันอาจจะเป็นCyberpunk นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปดูใน test เกมกันเลยครับ ไป โอเค เรามาอยู่กันในเกม Cyberpunk 2077 นะครับผม ก็เดี๋ยวปรับเป็นภาษาไทยก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู video setting นะครับ Graphic setting ก็คือ Quality ต่ำเลยนะ ก็คือผมปรับ preset ที่เกมเขา preset มาให้นะครับ ก็คือเป็นต่ำนะ ตอนนั้นก็จะต่ำต่ำต่ำปานกลางมีบ้างนะครับ ก็น่าจะปรับได้เท่านี้แหละ แล้วก็ resolution Full HD นะครับ แล้วก็ VSync ผมปิดไป frame rate 00ผมก็ปิดไปนะครับ แล้วก็โหมดหน้าต่าง อันนี้จะเป็นโหมดเต็มจอนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเค เปิดตัวมาอยู่ที่ 50 กว่า เดี๋ยวผมจะเอาเสียงลงนิดนึงนะครับผม เสียงรู้สึกจะเยอะไปหน่อย โอเค 50% นะ ก็ประมาณ 54 52 นะครับ 50 46 49 43 map ใหญ่ๆมากนะครับ map ใหญ่อยู่ที่ประมาณ 43 45 นะครับ ถือว่าทำ frame rate ออกมาได้ดี 50 กว่าโดยประมาณ โอ้โห ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ กับ RX 580 ไอ้ 570 สิ มีเฟรมตกกันบ้างนะ เฟรมก็อย่างที่เห็นนะ ผม test อะไรได้ไม่ค่อยมาก เดี๋ยวยิงแม่ง จำได้ว่าผัวเมียคู่นี้มันเปลี่ยนไปทุกครั้ง เข้ามาทีไรเปลี่ยนไปหมดเลย โอเค แล้วลองไปชะทากับตำรวจดูนะครับ ปืนเทพ ปืนเทพ ปืนนี้ผมบอกเลย ผมชอบ โอเค โอ้โห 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 โดบกัญชาแป๊บ โดบกัญชา โดบดิเฮียเดี๋ยวกูก็ตาย <laughs> สั่น40 กว่าเฟรมนะครับ โอ้โห ตายเรียบร้อย 40 กว่าเฟรม โอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป test เกมอื่นกันเลย โอเค เรามาอยู่กันในเกม Borderlands 3 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู option กันเลยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ VSync ปิดไปนะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิม แล้วก็ตามจริงตัวนี้เป็น Ultra นะครับ นอกนั้นก็ตามนี้เลย Off ไอพวก FX Fidelity FX นะครับ แล้วก็พวก Camera Motion Blur นะครับ Object Motion Blur ผมปิดไปนะ เพราะวันนี้กินเยอะ แล้วก็ Texture Streaming ผมปรับเป็น High นะครับ แล้วก็ พวกคูณปรับรอยหยักลบรอยหยักผมเอาแค่คูณ 4 พอนะครับ เดี๋ยวเรามาดู benchmark กันเลย ไป โอเค เรามาอยู่กันในเกม Rainbow Six นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งค่ากันแล้วกันเลย กราฟิกนะครับ อยู่ที่สูงสุด โคตรสูงนะครับ ก็คือ ผมตั้งไว้ให้เกมมันตั้งให้ที่สูงสุดนะ คือนอกนั้นก็จะสูงมาก X16 X16 สูงมาก สูงมากหมดเลยนะครับผม แล้วก็ VSync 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 เหมือนผมจะเปิดไว้อยู่นะ โอเค ผมจะปิดไว้นะครับ VSync แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู benchmark กันเลยว่าจะได้เฟรมเท่าไหร่กัน โอเค ไป โอเคครับ วันนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายของวันนี้นะ ก็คือเจ้า World of Tanks นะครับ เดี๋ยวเราปิด VSync ไปนะครับ นอกนั้นก็ปรับสูงสุดนะครับ สูงกว่านั่นเอง แล้วก็รายละเอียดการแสดงผล 3 มิติก็ปล่อยมัน render 100% มาเลยนะครับ แล้วก็นอกนั้น สูงกว่าสูงกว่า คือสูงที่สุดที่เกมนี้แม่งจะสูงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู benchmark กันเลยว่า จะได้สักกี่เฟรมกันนะครับผม ไป เดี๋ยวรอเกมมันปรับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เริ่มกันเลย ไป โอเค เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ RX 570 นะครับผม ไป
โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับกับ RX 570 ในวันนี้นะครับ ก็ สำหรับผมนะ ผมมองว่าถ้าใครหาการ์ดที่เอาไว้สำรองนะครับ แบบช่วงนี้หุ้ยการ์ดแม่งราคากำลังขึ้นว่ะ ขายทิ้งซะหน่อยนะ 1080 ในมืออะไรเงี้ย ก็ ถ้าหาสำรองผมมองว่า RX 570 มันกำลังดีนะ มันกำลังดี คือเล่นได้เกือบจะทุกเกมเลยอะแล้วก็ อาจจะมีปรับต่ำบ้างในเกมล่าสุดอย่าง Cyberpunk นะครับ ก็ปรับต่ำก็จะได้เฟรมอย่างที่เห็น แต่ก็เล่นได้สำหรับผมว่าก็เล่นได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเกมอื่น แต่ว่า Cyberpunk มันกินสเปคมากมากเกินไปนะสำหรับผมว่ามัน optimize มาไม่ค่อยดีนะครับ อย่างสำนักรีวิวอย่าง Gaming Dose เขาก็พูดไว้นะครับว่าคะแนน performance ของทางอันนั้นเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันกินสเปคเกินกว่าที่จำเป็นนะครับ ก็คือมันกินเกินไปอะสำหรับผมผมก็มองว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันมีเกมที่ภาพสวยกว่านี้ แต่กินสเปคโคตรน้อยเลยอะอย่าง เป็นBattlefield 1 ก็ได้อะ Battlefield 1 นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นStar Wars Battlefront นะครับ บางคนก็บอกอุ้ยพี่คอมผมยังเล่นไม่ได้เลย แต่อันนี้ RX 570 ถ้าราคาก่อนโควิดมันอยู่แค่ประมาณ 2,000 บวกลบเท่านั้นเองนะครับ ก็ ยังเล่นได้ปรับสุดได้สบายได้ซ้ำเกมพวกนั้นนะ ภาพมันก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่โห Cyberpunk <laughs> มันก็สวยแหละ ถ้าปรับสุดแต่ว่า กินสเปคเกินไปไหมพี่อะไรประมาณนี้นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีให้แนะนำเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ชอบ ก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่หาการ์ดจอซื้ออยู่ก็ผมยังแนะนำเหมือนเดิมว่า ให้รอเหมืองแตกครับ ให้รอเหมืองแตกอย่างเดียว เพราะช่วงนี้ราคามันปั่นกัน โอ้โห จ้าละวันนะ คนขายก็มีการ์ดในมือ คนอยากได้ก็อยากได้แต่มันหาซื้อมือหนึ่งไม่ได้ เพราะว่ามันหมดตลาดนะครับ ผมไปดูที่แอดไว้การ์ดจอยังไม่มีขายเลยครับ ไม่มีตั้งเลย มีแต่ GT 1210 GT 710 GT 730 แค่นั้นครับ พวกการ์ดใหญ่ๆนะไม่มีครับ เขาหาไม่ได้ ก็คือมันหมดตลาดแล้วจริงๆนะครับ ก็ถ้าหาอยู่ในช่วงนี้ก็ลองหาราคาที่มันดีๆ ราคาที่มันสมเหตุสมผลไม่เวอร์วังอลังการนะครับ อย่างน้อยอะถ้าราคาแพงๆหน่อย RX 570 ก็อยู่ประมาณ 3,000 ผมว่าก็ยังมีกำลังซื้ออยู่นะครับ ถ้าจะไปเอา RX 580 เนี่ยมันราคามันโดดมากๆเลย มันอยู่ที่ประมาณ 6-7 พันเลยนะครับ ซึ่งมันราคามันโอเวอร์มากอะ ก่อนหน้านี้มันอยู่แค่ประมาณ 3-4 พันเองนะครับ ก็อย่าไปซื้อเลย 580 นะ ผมไม่แนะนำ เพราะว่า performance มันแทบไม่ต่างกัน เราซื้อ 570 มาแฟดเป็น 580 ก็ได้ครับ <laughs> มันได้ performance ที่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมลาไว้แค่นี้แล้วกันกับ Nitro Plus นะครับ ก็เกือบจะเรียกเขาแหละ เดี๋ยวเราฝากไว้แค่นี้นะครับ คราวหน้าจะเอาการไหนมารีวิวก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย